สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอตอบคำถามสั้นๆ Q&A เกี่ยวกับ Wise เนาะซึ่งคำถามที่หยิบยกขึ้นมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เอามาจากคอมเมนต์ที่ถามทัพทิมกันเข้ามา แต่ทัพทิมตอบคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เขาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนถามกันเข้ามาซ้ำๆใน inbox ของทัพทิมด้วย ทีนี้ทัพทิมก็เลยหยิบเอามาอธิบายในวิดีโอนี้เผื่อจะเข้าใจกันได้มากขึ้นเนาะคำถามแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับการรับเงินผ่าน Wise นะคะสำหรับใครที่เป็นผู้รับเนาะอยู่ไทยแล้วมีคนจะโอนเงินมาให้เราหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีคนจะโอนเงินมาให้เรา เราบอกเลขบัญชีเขาไปได้เลยเราผู้เป็นผู้รับไม่จำเป็นต้องมี Wise นะคะ ซึ่งผู้โอนเนี่ยถ้าเขาอยากจะทำการโอนเงินออนไลน์ เขาต้องมีบัญชี Wise และเขาโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของเราโดยตรงเลยนะคะ จริงๆการรับเงินมันก็มี 2 แบบนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติเราผู้เป็นผู้รับเนี่ยมี Wise นะคะ ก็คือผู้โอนที่เขามี Wise โอนเข้าสู่บัญชี Wise ของเราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาเงินในบัญชี Wise ของเราโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารในไทยนะคะ หรือถ้าเราไม่มีบัญชี Wise ก็ไม่เป็นไร ให้ผู้โอนที่เขามี Wise เนี่ยโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารไทยของเราโดยตรงเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่ามีค่าธรรมเนียมอะไรไหมสำหรับผู้รับอย่างเรานะ ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลย ผู้รับเงินจะได้รับเงินเข้าสู่ธนาคารไทยโดยตรงเลยนะคะ ถ้าใครส่งข้อความมาบอกคุณว่าคุณต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมการโอนไปให้เขาก่อนนะ คุณถึงจะรับเงินได้แบบนี้ไม่มีนะคะ เป็นสแกมเมอร์แน่นอนทุกคน เวลาที่เราจะรับเงินเนี่ยเงินจะเข้าสู่บัญชีเราโดยตรงเลยนะคะ เราจะได้รับเป็นตัวเงินมาเลยโอเคไหมสำหรับค่าธรรมเนียมเนี่ยผู้โอนจะเป็นคนจ่ายนะคะ เขาจะโดนหักตั้งแต่ต้นทางมาเรียบร้อยแล้ว ปลายทางอย่างเรารับเงินอย่างเดียวค่ะโอเคนะสำหรับอีกคำถามหนึ่งนะคะ มีคนถามว่าถ้าสมมติต้นทางโอนมาเป็น USD แล้วอยากจะโอนเงินให้ปลายทาง อย่างสมมุติธนาคารไทยของเราเนี่ยรับเงินเป็น USD ได้ไหมคำตอบก็คือทั่วๆไปแล้วไม่ได้นะคะ ก็คือว่าบัญชีธนาคารในไทยของเราอะค่ะสามารถรับเงินได้เป็นสกุลเงินไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะโอนเงินต้นทางเป็นสกุลเงินอะไร พอเข้ามาที่บัญชีธนาคารไทยปุ๊บ ค่าเงินตรงนั้นจะถูกเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นเงินไทยบาทแล้วเข้าสู่ธนาคารเราเป็นเงินไทยบาทนะคะ ในกรณีที่อยากรับเงินเป็นสกุลเงินต่างชาติ ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ธนาคารเลยค่ะพิมเคยคุยกับน่าจะกรุงไทยหรือว่ากับไทยพาณิชย์ที่เขามีนะคะ คือเปิดบัญชีธนาคารที่จะรับเงินสกุลเงินต่างชาติ แล้วก็เราก็ถือเงินสกุลเงินต่างชาติเอาไว้ ประมาณนี้พิมไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดแต่พิมเคยไปถามมาละเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจก็คือสามารถลองไปสอบถามธนาคารได้นะคะคำถามต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการเปิดบัญชี Wise ใหม่ ถ้าใครสมัครผ่านลิงก์ที่พิมพ์แปะเอาไว้นะคะ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนมากสุดถึง 500 ปอนด์หรือถ้าเป็น US ดอลลาร์จะประมาณ 600 US ดอลลาร์นะคะต่อครั้ง ทีนี้ก็มีคนถามว่าเป็นการโอนเงินแบบไหนเนาะ คำตอบก็คือเป็นการโอนเงินแบบ international transfer เท่านั้นก็คือโอนเงินต่างสกุลเงินเท่านั้นนะคะ ก็คืออาจจะเป็น USD ไปไทยหรือไทยไป USD หรือว่ายูโรไปไทยหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องเป็นการโอนเงินต่างสกุลเงินเท่านั้น และเขาลดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือสำหรับ Account ที่สมัครใหม่ สมัครผ่านลิงก์ทับทิมแปะเอาไว้ให้ข้างล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันคือส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ส่วนลดไม่ได้หมายความว่าลดทั้งหมดนะ สมมติว่าถ้าเราโอนเงินแล้วมันมีค่าธรรมเนียมการโอน 50 US ดอลลาร์อย่างเงี้ยคุณอาจจะได้ลดประมาณ 30 US ดอลลาร์ก็ได้ ไม่ได้แบบว่าลดทั้งหมด 50 US ดอลลาร์แบบค่าธรรมเนียมการโอนฟรีเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นส่วนลดเขาจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดมาให้ ซึ่งการโอนเงินผ่าน Wise ตรงนี้ค่ะปกติแล้วนะ ถ้าโอนเงินต่างสกุลเงินเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมการโอน แล้วก็เขาบอกว่ายิ่งเราโอนเยอะเท่าไหร่จำนวนเงินเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยค่าธรรมเนียมการโอนมันก็จะถูกลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเยอะในที่นี้หมายความว่าประมาณ 100,000 ปอนด์ up ขึ้นไปค่าธรรมเนียมการโอนมันก็จะถูกลงนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเป็นโอนเงินแบบจำนวนทั่วๆไป ค่าธรรมเนียมการโอนอ่ะเขาก็จะ fix rate มาแล้วค่ะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 0.43% ขึ้นอยู่กับ currency นะคะ ขึ้นอยู่กับสกุลเงินบางสกุลเงินก็อาจจะเยอะกว่านั้นนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่มี Account Wise นะคะ ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะทุกคนจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนครั้งแรกครั้งเดียวที่เป็นการโอนเงินต่างสกุลเงินเนาะนั่นหมายความว่าถ้าสมมติใครที่เปิดบัญชีปุ๊บแล้วอยากจะเปิดบัญชีธนาคารกับ Wise มันต้องโอนเงิน 880 บาทเข้าไปใช่ไหมมันคือการโอนเงินไทยเป็น USD เข้าไปเนี่ยมันคือการโอนเงินต่างสกุลเงินละ ตรงนี้เราจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนแค่ตรงนี้ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่สมัคร Wise แล้วก็ครั้งแรกเราอยากจะโอนเงินให้คนอื่นเลยแล้วโอนจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้มันก็จะช่วยส่วนลดได้เยอะนะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยทุกคนสามารถลองคลิกได้นะลิงก์ข้างล่างที่พิมพ์แปะไว้อะค่ะ ลองคลิกเข้าไปดูแล้วในหน้าเว็บหน้าแรกอะค่ะเลื่อนลงมาตรงกลางนิดนึง ทุกคนสามารถเช็คค่าธรรมเนียมการโอนได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนาะทับทิมลองเปลี่ยนนะคะ การโอนเงินจาก USD ไปไทยนะคะ สมมติโอน 1,000 USD นะคะ มันจะมีค่าธรรมเนียมนะ credit card สมมติทับทิมจะใช้บัตร credit card ในการโอน ค่าธรรมเนียมการโอนของบัตรเครดิตอยู่ที่ 47.71 USD Our fee เห็นไหม our fee ตรงนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมของ Wise นะคะ ค่าธรรมเนียมของ Wise จะอยู่ที่ 17.23 USD ค่ะ รวมค่าธรรมเนียมการโอนทั้งหมดที่ยังไม่ได้หักส่วนลดนะ จะอยู่ที่ประมาณ 54 ใช่ไหม ประมาณ 54 กว่าๆนะคะ USD และสมมติว่าใครที่สมัคร Account Wise ใหม่ผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ คุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนถูกไหม ตรงนี้ค่ะมันคือตรงส่วนลดตรงนี้นะคะ 37.83 นี่คือส่วนลด เพราะฉะนั้น total fees ค่าธรรมเนียมการโอนที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดจะเหลือแค่ 17 US ดอลลาร์เท่านั้นเนาะ จากตอนแรกมัน 54 ใช่ปะ ลดแล้วนะคะ เราก็คือจ่าย 17 US ดอลลาร์เท่านั้น และด้านล่างตรงนี้ก็คือจำนวนเงินที่ผู้รับจะได้รับเงินนะคะ ก็ถือว่าลดค่าธรรมเนียมไปเยอะอยู่เนาะ อย่างที่เห็นนะคะ คือลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ลดทั้งหมด โอเคไหมใครที่ยังไม่เคยสมัคร Wise เลยนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วสมัครได้เลยค่ะสำหรับใครที่เคยมีบัญชี Wise แล้วอยากสมัครใหม่นะทัพทีมเคยลองแล้วมันไม่ได้นะคะ ทุกคน มันเหมือนกับว่าชื่อและที่อยู่อ่ะมันจะซ้ำกันไม่ได้นะคะ มันจะมีได้คนละหนึ่งบัญชีเท่านั้น นอกจากว่าเราเปลี่ยนชื่อหรือเราเปลี่ยนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามต่อไปนะคะสำหรับคนที่สมัคร Wise แล้วอยากจะเปิดบัญชีใน Wise ด้วยที่ต้องโอนเงิน 880 บาทเข้าไปเนาะแล้วเป็นบัตรเดบิตมันไม่สามารถตัดเงิน 880 บาทได้ทัพทีมเคยทำวิดีโออธิบายสอนวิธีการเปิดบัญชีใน Wise โดยที่ไม่มีบัตรเครดิตเอาไว้แล้วนะคะก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ มันคือการโอนเงินจากแอปพลิเคชันธนาคารของเราเลย โอนเงินไปต่างประเทศนะคะทำให้ดูแล้วในวิดีโอ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถไปดูได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีผู้ใจดีเนาะคอมเมนต์เอาไว้ให้ว่าใช้วิธีการอื่นก็ได้เอาทัพทีมเอามาให้ดูกันนะคะ คนที่คอมเมนต์ให้ทัพทีมนะคะ ก็คือคุณน่าจะชื่อคุณเอกประกาศสิทธิ์เขาบอกว่าผมแก้ไขด้วยวิธีการใช้บัตร V-Card ของ True Wallet นะคะ ซึ่งบัตรตรงนี้ทัพทีมคิดว่าน่าจะชื่อว่าบัตร Truemastercard เนาะใครที่มีแอปพลิเคชัน Truemoney ลองไปเปิดได้นะคะ มันเป็นบัตร Virtual Card ก็คือบัตรเครดิตเสมือนที่เอาไว้ใช้สำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเป็น prepaid card นะคะ เราต้อง top up เติมเงินเข้าไปในระบบก่อน แล้วเราก็สามารถเอาเงินตรงนั้นอะไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ซึ่งบัตรตรงนี้คุณเอกประกาศสิทธิ์confirm ว่าใช้ได้นะคะ ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็ลองไปสมัครดู หรือจะใช้วิธีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารแบบที่ทัพทิมสอนไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ